จึบ โอเค
ระวังนะ
ใกล้ยังใกล้ยัง
เอ้ยเราล็อกไปทางข้างหลังก็ได้นี่ ค่อยๆลงครับค่อยๆลงค่อยๆลงเนี่ยดีแล้วหักขวานิดนึงขวานิดนึง ลงลง ลงเลยลงลงลงอีกลงอีกระวังพื้นนะ ลงลงอีกนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง เดี๋ยวนะ
สุดแล้วอ่ะ
หลัง redstone ข้างหลังครับ ระวังลาวานะขอเตือนแล้ว มีไหม
มีโอ้โหโอ้โห เอ้ยกูตาย
อ้าว อ้าว ไม่
เอาลงไปเขาใครออกใคร จบไปยอมแพ้ไปปิดคลิป จุดนี้ไม่ต้องลงซีรีส์นี่คืออะไรไม่รู้จักแล้วไป
เหยียบลาวาตายเลย
ก็บอกแล้วว่าระวังลาวา
ว้าว
คิดว่าขุดปุ๊บเจอปั๊บไง
ตายตรงไหนกันเนี่ยผมจะได้ไปเก็บของให้
ของโดนลาวาเผาหมดแล้ว
กรรม โอเคเอาชีวิตรอดคนเดียว จีจี
สู้ๆเพื่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ
มาคุณแท็กเรามาเป็น N N เต้มาเป็น NPC ด้วยกัน
เราจะดูใครดีวะ
มาที่พิกัดเนี่ยไอ
โอ้แต่ละคน
500กับ -300ครับ คุณสตีฟ สู้ๆครับ
ครับผม
ความหวังของทีมอยู่ที่คุณมัน
จะรอดไม่รอดผมยังไม่รู้เลย
คุณมีทางเลือกสองตัวเลือกให้เลือกระหว่างข้อแรกสู้เพื่อชนะข้อสองตายห่าไปซะคุณจะเลือกอะไร
สู้ดีกว่า
โอเคครับเขาอยู่ในทางเลือกที่ดีครับ
อยากไป Nether ผมกลัวกลัวอย่างเดียวอะ กลัวแล้วเข้าไปแล้วจะโดนไฟ
ไปสิ ไปเลย
อยากได้แอปเปิลก่อน
ไปเลยไปเลย
โอ้โห
ไปเลย มันไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วไงเพราะมันไม่มีอะไรให้เสียแล้วอะ ลุยเลยรีบลุยเลย
สักครู่อะขอหาท้องก่อน เดี๋ยวซีหลอกเข้าไปทีนี่ตายเลย ตายแน่เลย
ไปเลย
อื้อหือ
ไม่มีอะไรให้เสียแล้วคุณสตีฟเข้าเลย Nether เลย
ไม่มีอะไรให้เสียแล้วคือคำพูดที่มันแบบ <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเลย
ตายไปสองคนแล้วสตีฟเหลือเจ้าคนเดียวเจ้าไม่มีอะไรให้เสียแล้วเข้าไปเลย ตั้งบ้านใน Nether เลย
อืมความคิดที่ดีมั้งหรือเปล่า
แล้วก็อยู่ในนั้นไงจนแบบไม่ออกอ่ะเรื่องมาก็ไม่ออกจะอยู่จนทุกคนหิวตายอ่ะ
โอ้โห ต้นนี้มันจะโตแล้วอ่ะผมต้องรออีกแป๊บนึง
รู้ได้ไงว่ามันจะโต
รู้อ่ะผมมีแฮก
ลองคิดป่ะลองคิดป่ะ
<laughs> โอ้โหมีการหลอกกันด้วย ไม่ใช่มาจริงนะ ว้ายมืด
ผมบอกคุณเต้ให้ระวังเราอ่ะ
<laughs>
ตายในหน้าที่
โอ้นี่ทางใครเนี่ย
ไหนๆแล้วจะไม่เหลือ
อ้าวแม็ก
อ้าว
ดีเจ
พี่ทูเลื่อนรถพี่ทูเลื่อนรถ
ว้าว
พี่เขียวเหลือคนเดียวครับผมก็ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะ
เอาตรงอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้แหละ
นี่ UHC หรือเกมมันหลกข้ามวันเนี่ยถามจริง นี่ไมค์ครับหลกฟันนี่โมเมนต์ใช่ไหม
<laughs>
คุณสตีฟ
ครับผม
ไปหาเพชรกันไหมครับ
ได้ฮะ <laughs> แต่ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้นะ <laughs> ตกเราอะ
สตีฟเราไปหาเพชรด้วยกันไหม อาจจะไปเกาหลีตามมา
ไม่ ซอมบี
ข้างหน้ามีซอมบี้
้ ไม่เป็นไร รอด อี
โอเคกำลังหันเดินไปแต่หากซ้ายเดินไปเลย ระวังระวังข้างหน้า
อุ้ยทองผมขอทอง
ปีนทางหน้าไป แล้วก็จะเจอกับเพชร
ข้างหน้าจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะมันทางไหนวะผมลืมไปแล้วนะ
ตึก
ทางไหนอะ
เอ๊ะมาดูต้นไม้ก่อนโตยัง
มันชื่ออะไรนะอันที่ชื่อ Jukucrush ใช่ป่ะ จูกูคัท
ใช่อะ
UHC ตอนซีรีส์นี้ไม่มีอะไรต้องเสีย
<laughs> ไม่มีอะไรต้องเสีย
<laughs> ไม่มีอะไรเสียอยู่แล้ว
อืม
คุณเต้ครับ
ครับผม
คุณตายตรงไหนครับ
ตรงเมื่อกี้เลยครับ
ไม่ใช่เกิดบังเอิญว่าคุณติ๊บจมน้ำตายอะครับ
ลงน้ำตายไปเลย
อันนี้เราลุ้นทีมเราอาจจะชนะก็ได้เฮ้ยแต่ถ้าเกิดขุดตรงไปเนี่ยสวรรค์เลยนะ ลงล่างอ่ะแบบดิ่งเลยอะ
อืมไม่ขุดดีกว่า <laughs> หรือเปล่า
สวรรค์แมกมาลงมานี่ไม่เหลือ
มันจะได้แบบไปพบเพื่อนของคุณ แล้วไปเล่น Overwatch กันไป อยากเล่นแรงแล้วอยากได้ปืนทองแล้วอ่ะ หาก่อนเพชรอยู่ไหน คุณได้จำจุดที่คุณตายครั้งที่แล้วได้ไหม
ไม่ได้เฮ้ยจะไปหาเพชรตรงนั้นไหมไปหาไปขุดเหลืออีกสองก้อน
ใช่หรือสองก้อนเลย เฮ้ยคุณนี่ได้ดาบเพชรเลยนะเว้ยแลกกับเสี่ยงชีวิตนิดนึงเอง
สยอง
มันไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วไงนึกออกปะ ไม่มีอะไรต้องเสีย คุณเต้ครับ
ครับผม
เอาไปเดินหาที่อื่นๆใช่ไหมครับ
ข้างบนนี่มีใครมา
มันคงไม่มีใครมาหรอกจริงๆนะ มีแต่แมงมุมอ่ะ แล้วก็หมู
เขาก็ยังอยู่ในห้องกันนี่หว่าถ้าเขาตายกันแล้ว
เขาตายแล้วเขายังอยู่ในห้องไงนึกออกป่ะเพราะที่ผมว่ามันไม่มีการห้องแบบ spectator หรอกมันไม่เหมือนกับ UHC Thailand ไงที่แบบตายแล้วเจอมานั่งรวมกัน ตายแล้วนั่งจับข้าวรวมกันเพราะว่าคุณตายยังไงครับอ๋อโดน creeper ระเบิดซีซั่นแรกตายโดยตกลาวาซีซั่นสองตายโดย ตกซีซั่นสองยังอยู่รอดตายโดยถูกสับซีซั่นสามตายโดยลาวา ซีซั่นสี่ก็ยังคงเป็น creeper เอ้ยไม่ดีไม่ดีซีซั่นสี่โดน Enderman ตบ
เอเดอร์แมน
ใช่ อันนี้คืออะไร โดนcreeper ระเบิดโอเคไว้หลังผมก็โดนซอมบี้กัดตาย
ซีซั่นสี่เราเป็นแชมป์นี่หว่า
โอ้โหเตะเซนไฟ
เพิ่งเล่น
หนึ่งหลอด
เดี๋ยวคุณสตีฟคุณอยู่ใต้ดินเนี่ยคุณเดินเป็นทางเลยไปหาจุดศูนย์เลยแล้วคุณได้เปรียบใต้ดิน
<laughs> ที่ขุดจะพังซะก่อน
เฮ้ย
ยังไม่เจอเพชรเลยอะ
อยากเจอเพชรปะ
<laughs> จะตายแล้ว
ตายแล้ว มันมีคนตายไปแล้วไม่ต้องบอกจะตายแล้ว อยู่เพื่อรอดตายตายเพื่อให้ทีมรอดด้วย ตายเพื่อลากทีมไปตายด้วยคนหนึ่ง คุณเต้ไปหน้าที่คุณครับคุณต้องลากคุณสตีฟไปตายให้ได้ครับผม
ไม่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 
เพื่อได้เป็นตัวตลกของเซิร์ฟนี้ อยู่ไหนวะ เพชรอยู่ไหน
ได้เอ็กเซนไฟเห็นอันนี้ไว้
หาเพชร
skeleton แม่งหนีเลยไหม
อืม
อื้อหือเขาเจอเหมืองกันนี่ว่า
เมืองไหนอะ
เหมืองรถไฟ
จริงดิที่ไหน
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเต้เซนไฟอะ
<coughs> อันนั้นน่ากลัว
กูว่ามีตกอะตกทีไม่ตายเลย เอ้ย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 
ตรงไหนคุณเต้ผมอยากไปเห็น
โคตรลุ้น
กดเลข2แล้วก็ teleport ทีมมาเลย
อ้
ตาย
อ๋อมีงี้ด้วยเหรอผมเพิ่งเห็น
าวนั่นไงว่าละ
ทีมสีอะไรครับ
เต้ตก
ทีมสีอะไรทีมสีอะไร
สีเขียวตายไปแล้ว
โอ้โห
อ่า คือเขาเจอเหมืองรถไฟแล้วเขาตายเลย
ตกตาย
ทีมสีเหลืองนี่ดูม้ามืดนะคือมึงยังไงก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหเลือดเลือดดูแล้วก็น่ากลัวอยู่แล้ว
ทีมสีฟ้าพิทู เฮ้ยเขามีนี่แล้วคือเราไปส่องทีมเขาได้แต่เราห้ามบอกว่าเขามีอะไรกันใช่ป่ะ
ใช่
บางทีเขาจะจ๊อบพึ่มพึ่มสะบึมสะบึมกันก็ได้ บางทีลุงว่าอยากเป็นเกย์หรืออะไรพวกนี้
เดี๋ยว
<laughs>
อืม
อ๋อทีมผมเองดีกว่า อ้าวทำไมทีมนี้อยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะ แล้วอีกคนไปไหนอ่ะ อีกคน ตายแล้วเหรอ
เอ้ย เมื่อไหร่เจอเพชรเนี่ย
อ๋ออยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันโอเคโอเค
ไอ้โก้ไก่นี้ก็เข้ามาแล้ว
วันนี้ก็หลุดจังเลย
เน็ตทู
มีเจวาเลนไทน์ด้วย
อือหือทีนี้
เฮ้ย อ๋อตกใจว่าสีฟ้าจะมาท้ากัน นี่อึ้งเลย ลองเอาใจช่วยทีมเราซิ
เมื่อไหร่ต้นไม้จะโตไม่โตสักที
ไม่โตเขา Nether เลย Nether เลย
โอ้ย
Nether เลย
ผมโคตรไม่มั่นใจแล้วตอนนี้
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไอ้เพชรเจอแล้ว
เย้ ลงอีกลงอีกลงอีกมีก้อนหนึ่งซ่อนอยู่เห็นป่ะ บอกแล้วบอกแล้ว ลงอีกลงอีกลงอีก
<laughs> กลัวลาวาไม่เอาไม่เอาละ
ลงอีก ไม่มีลาวาไม่มีลาวามีเพชรอีกก้อนหนึ่ง เชื่อหมอดิหมอเรียนมาหมอรู้
ไม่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  โอเคตัวฉัน
ชิ
อืม
มันเป็นชาร์จแอปเปิลทองได้ไหม
<laughs> ไม่น่าได้อะ ตึ๊บอุ้ย3อันพอดียิดเข้
โอ้ยเบื่อเว้ยฝ่ายก็มันเบื่อจังเลยนะ แต่แม็กนี่ใครอ่ะ
อ๋อซอนออมฮีโร่อะ
ใครนะ
ซอนออมฮีโร่
เขาคือใคร
แม็กกี้อะแม็กกี้แม็กกี้20น้ำ sharpness
ผมว่าผมควรเลิกอ่านแล้วดีกว่าอยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้ปะปิดคลิปปะ แต่ลบคลิปลบคลิปนี้ทิ้ง ถึงสีม่วงสู้ๆเราจะไม่รู้สัตว์การโกงของเซนเตอร์อีกต่อไป ก็เปิดตัวซะดูดีนะแต่เมื่อตายเสร็จปุ๊บแบบเกิดมาทำไมนะ
<laughs> จบแล้ว
ผมจะลงถึงแค่ตอนผมตายแล้วกัน เกสสู้ๆผมไปอ่ะบาย
โอเคอะ
เป็นชั้นของแล้วเหรอ
ใช่กำลัง enchant เอ้าชิปหายทีเดียว ไม่เป็นไร โอ้ Feather Falling ก็ได้
ทีมสีแดงกับสีฟ้านี่น่าห่วงแน่
ทำไมเดี๋ยวนะดีเจฟาเรนไฮ ขีดสัญญาณเป็นกากบาทเฉยเลย
อืมสีเหลืองสีเหลืองก็น่ากลัว เอ้ามีตายยกทีมสีแล้วอ่ะ
ใช่ฮะสีเขียว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นี้ดิ อืม น้ำมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหข้างบนด้วย
อืมอัดยังไหมเนี่ยได้อัดไหมเนี่ย
ใช่กำลังอัดอยู่ฮะ
เราต้องไปตัดไหมเนี่ย
ตัดแน่นอนผมอัดยาวเฮ้ย ชิบหายละเห็นคนหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่มี <laughs> ต้นไม้เมื่อไหร่จะโต รอต้นไม้
เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยว สนใจเล่น lucky block ไหม
อืม อาจจะไม่ได้แล้วฮะคือเดี๋ยวประมาณ
ไม่ แบบเชิญไว้ก่อนพอดีเจ๊เขาถามว่าให้เชิญไปอยู่
อ๋อโอเคได้ฮะได้ฮะ
โอเคเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวว่างวันไหนเราทักไปในเฟซแล้วกัน
โอเคครับ ไหว จะเอาน้ำไงวะเนี่ย โอ้โหข้างบนด้วย ไม่เอาละ หายแล้ว โอ้ยน้ำไปละ อ้อ